สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Bomb Tank นะครับ เกมนี้เปิดให้โหลดแล้วนะครับ บน Store Android นะครับผม โดยที่มีภาษาไทยด้วยนะ เกมจะเป็นเกมแนว Classic Shooting นะครับ ก็เล็งยิงเนาะ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่าผู้ขับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของคนอื่นนะครับมันมันเป็นเหมือนรถถังที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าตัวเกมเป็นยังไงเนาะ เซิร์ฟเปิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนเวลา เก้าโมงนะครับ นี่ก็จะมี รายละเอียดกิจกรรมนะครับ แจก quest มือใหม่นะ โบนัสอัญเชิญการ์ดเดือนมือใหม่นะครับ ถุงเติบโตอะไรแบบนี้นะ อ่ะมี channel อะไรบ้างเนี่ย เซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง เริ่มเกมกันเลย อ๋อต้องกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัว อ๋อคำอธิบายภาษาไทยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราข้ามเลย <laughs> เริ่มมาตั้งชื่อตัวละครของเรานะครับ ยืนยันการสร้าง ภาพเป็นแนวอนิเมะน่ารักนะครับ แล้วก็ตัวรถถังเนี่ยเป็นแบบเหมือนไดโนเสาร์เหล็กเท่มากนะครับ นี่เพิ่มแล้ว เป็น tutorial โอ้ เป็นตัวอย่างนี้ออกมาเลยเหรอ แล้วแล้วเราเป็นโมไซค์เนี่ยนะ โอ้มังกรสามหัว เจอกับเจ้าไดโนเสาร์สามหัวนะครับ ลากเล็งศัตรูด้วยการลากจูงแล้วปล่อยนิ้วออกไปนะครับ นี่คือวิธีการยิง อ่ะ กดคลิก กดแล้ว แล้วก็ อ๋อ นี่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 แถบลากมัน <laughs> เล็งยากอยู่เหมือนกันนะนี่ อ่า ได้แล้ว ประมาณนี้เลยนะ ไป โดนจุดอ่อนด้วยเป็นไงล่ะ ก็จะเป็นเหมือน turn based นะครับอีกฝั่งตีมา เกือบตายของเรา รถเกือบแตก turn ที่สองโอ้ มีรถทหารเพื่อนเรามานะครับ ยิงมาจากมุมบนนะตัวนี้ นี่ เล็งยิง โดนจุดอ่อน โจมตีลูกโซ่อ่า ตัวเราใช่ไหม อ้าว กลายเป็นอีกฝั่งอ้าตายสิ แตกกันหมดเลย เมื่อกี้เราคงฝันไป อ๋อเป็นความทรงจำที่ถูกปลุกถ่ายนะครับ ร่างโคลนหมายเลขหกถูกทำลายแล้ว ตัวโคลนนี่นี่คือตัวเราเหรอ อ๋อเราเป็นแค่มนุษย์โคลนนะครับ เป็นคนก็ไม่ใช่เป็นมนุษย์โคลนซะอีก อ่าอันนี้คือด่านนะครับเงื่อนไข จัดการแมงมุมแมวแมงมุมแมวคือตัวนู้นเหรอ อ่าเล็งก่อนอืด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 โอ้ต้องเลื่อนให้มันพอดีกับ curve ที่เขาทำไว้ด้วยนะที่เป็นลายเขียวๆนะครับ ให้โดนถังระเบิดใช่ไหมเป๊ะ ตุ้ม แน่นอน ไงต่อแมงมุมแมงมุมนางแมว โอ้ยิงโค้งมาแบบนี้โดนหัวแล้วเลย เทิร์นของเราบ้างนะครับ ต้องจัดการแมงมุมนางแมว เคเลงอีกทีนึง คราวนี้วิถีมันโอ้โห ยากจริงๆเลย เอ้ยได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ขาวๆนี่ไง นี่แหละใช้ได้ เรียบร้อยจบด่านแล้วนะครับเมื่อกี้จัดการได้ด้วยเหรอ เหมือนแค่ยิงสกัดแมงนางแมวนะครับโอ้มีอุปกรณ์ของเข้ามา เสียดายเกมไม่มีเสียงพากย์นะครับมีแค่คำอธิบายภาษาไทยเนาะ ได้รับ ดรากุนไททูนะครับ เป็นอินฟาแรน เอ้ย infantry แล้วก็ Knight Tank กับเบอร์ลินนะครับเป็นคนขับ ไปที่ค่ายฝึกฝนเราสามารถฝึกฝน pilot ของเราได้นะครับก็จะเป็นคนขับ พวกหุ่นยนต์หรือรถถังเนาะ ออกรบ อ่าเราต้องจัดการเจ้าแกรนเดียระเบิดสูงนี่ใช่ไหม ผมต้องจัดการศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเหรอ คือต้องยิงให้เข้าหัว คลิกที่ monster เพื่อดู อ่าข้อมูลของ monster ได้นะครับคลิก อ๋อแต่มีบอกตำแหน่งจุดอ่อนแล้วก็บวกอ่ามีบอกพวก passive skill กับ active skill ด้วยนะ อัตราต้าน damage จุดอ่อนได้รับกระสุนเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราต้าน damage ได้เปรียบ พลังงานลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ทีนี้ก็ต้องเล็งให้ มันเข้าหัวสินะ กึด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  เลยไปนิดนึงเลยไปนิดนึงอ่าตรงนี้เลย เป๊ะ นี่ เรียบร้อยฮะ เจอกับ monster ที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ก็คือตัวข้างบนนู้น ว่าแต่โห มันสุดจอยไงแล้วเราจะเล็งยังไงเนี่ย เอาละนี่แหละใกล้ที่สุดแล้ว เออ ใช่มองไม่เห็นก็ยังยิงได้ด้วยเหรอ โอเค อีกสักนัดหนึ่งนะครับ ลากเส้นไม่ต้องปล่อยมือ อ๋อ แล้วก็เราสามารถเลื่อนจอแบบนี้เพื่อหา มุมมันได้นะครับ โอ้ เราสามารถกดค้างที่ skill เพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ปืนใหญ่ไฟฟ้ามังกรคำราม มาที่ตัวนี้บ้าง ขีปนาวุธเยือกแข็ง เกมนี้มันจะมีบอกถึงตัวที่เราได้เปรียบและเสียเปรียบด้วยนะ อย่างรถถังจี๊ปไฮยีน่านี่ก็จะได้เปรียบ sniper กบฏนะครับ แต่ว่าเสียเปรียบเทพกระบี่ เอ ที วี <laughs> ชื่อรถนี่แบบ โอเคเดี๋ยวนะอืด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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าพอดีเป๊ะ นี่เจอปืนเยือกแข็งเข้าไป การแปลออกมานี่ยังฮาๆอยู่นะอ่าลักษณะการแพ้ชนะทางนะครับรถถังจู่โจม ก็จะแพ้พวกรถถังเอ้ยชนะพวกรถถังสนับสนุนนะครับพวกรถสนับสนุนจะชนะ heavy แล้ว heavy จะชนะรถจู่โจมเนาะ Assault ใช่ไหม น่าจะ Assault Heavy แล้วก็ Support แล้วก็สิ่งมีชีวิตไร้แพ้ชนะทางนะครับ เธอของเราบ้างแล้ว เอาระเบิดไปกิน นี่โจมตีโดนจุดอ่อนด้วย ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ของรางวัลเนาะ อ่ะกล่องเสบียงนะครับเมื่อเราชนะ แล้วก็สะสมกล่องเสบียงมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดเพื่อรับ โกคริสตัลแล้วก็เครื่องบรรจุอะไรพวกนี้ได้ กลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่า ฐานต่อสู้ นี่เราจัดทีมของเราก่อน มีแค่ดากุนไทตัวเดียวเอง ติดตั้งพวกอุปกรณ์นะครับ เครื่องบรรจุ overload ติดตั้งเสร็จแล้วกลับ แล้วก็ลุยด่านต่อไปนะครับ ยุทธการร่างทดลอง นี่การลุยด่านก็จะให้เราได้รับเหมือนแต้ม Activity นะ พอแต้มครบก็สามารถมารับหีบได้นะครับ เดี๋ยวต้องผ่านด่านนี้ก่อน โอ้ศัตรูเพียบเลย นี่เล่นไปเล่นมาชักมันนะเนี่ย เหมือนถ้ามีรถเยอะๆนี่น่าจะยิ่งมันกว่านี้ โอเค เล็งก่อน โอ้โหยิงถ้าโดนไอ้ถังระเบิดตรงนี้เราจะเหมือนได้เปรียบเนอะ ไปครับแวบอืม โอ้โหดูดศัตรูมารวมกันในที่เดียวเลย เป็นคล้ายๆปืนกราวิตี้ แล้วก็เดี๋ยวใช้กระสุนตัวนี้เหรอ เหมือนจะเป็นกระสุนยิงหมูนะครับ เดี๋ยวเล็งให้เป๊ะๆหน่อย อ่ากระสุนยิงหมู บุ้มบุ้ม โอ้โห ทีเดียวเคลียร์หมด ถ้าเราทำตามเงื่อนไขเขาก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ อ๋อ ได้รับ โคโคตัวซีจีไฮยีน่านะครับ ลดเพิ่มอีกหนึ่งคันพร้อมกับวาแรนเจอร์ เพื่อนใหม่มาอีกหนึ่งคน นี่เปิดหีบดีกว่า ชิ้นส่วนดรากุนไทสอง สามสิบชิ้น ชักอยากรู้แล้วสิว่าดรากุนไทถ้าอัปเกรดแล้วมันจะกลายเป็นอะไร จะกลายเป็นดราก้อนหรือเปล่า <laughs> ไปออกรบในส่วนของ ด่านฝึกทฤษฎีการต่อสู้อีกแล้ว กับเจ๊ชุดเหลือง ก็เขาจะให้เราเรียนรู้ถึง เอ พี นะครับ พลังเคลื่อนที่เนาะ น่าจะใช้เกี่ยวกับเป็น ดัชนีของอาวุธแหละ เหมือนกับว่าถ้าพลังเคลื่อนที่ไม่พอเราก็ไม่สามารถใช้อาวุธบางอย่างได้ อ่า อ๋อ อันนี้ไม่ได้ เพราะพลังเคลื่อนที่ไม่พอ โอเค ก็จะเป็นการสอนเรื่องการเคลื่อนใช้พลังเนาะ ต้องคำนวณดีๆด้วยนะครับ เวลาสู้ ต่อไปก็มาที่อ่าเหมือนหน้าภารกิจความสำเร็จนะครับ อันไหนที่ผ่านเราก็จะสามารถรับรางวัลได้ ก็ เพิ่มเลเวลตัวละครเราด้วย โอเค มันนี้มาที่หน้า launcher หลักแล้วนะครับ มีอะไรบ้างในหน้า launcher หลัก มีการจัดทีมคู่มือภาพคอกระเป๋านะครับ พวกของเขินก็อยู่ในเกียร์อุปกรณ์เนาะ แล้วก็ร้านค้าโบนัสมีกิจกรรมใหม่ด้วยนะ กิจกรรมอะไรเนี่ย ล็อกอินทุกวันนะครับ รับรางวัลสุดล้ำค่า วันแรกรถถัง เอส อาร์ Pandora Raptor นะครับ อุ้ยยังเท่อะ ได้มาใช้เลยเหรอ สองดาว Pandora Raptor จริงว่า แล้วก็อันนี้ถ้าเราเติมเงินครั้งแรกใช่ไหม หรือเป็น เป็นอ๋อ น่าจะซื้อตัวนี้แล้วก็จะได้แพ็ค skin ราชินี หมวกขหมวกขาวนะครับ แต่ในนี้แปลมาหมากขาว หมากขาวนี่เยิ้มมาเลยนะ แก่กันมาเลย Black Widow นะครับ นักล่า แล้วก็เป็นภารกิจมือใหม่นะครับ ถ้าเราทำเงื่อนไขได้ภายในเจ็ดวันนี้ก็น่าจะได้รับของรางวัลตามนี้ เดาว่ามีรถถัง อะไรสักอันหนึ่งให้อ่ะ เฮ้ย น่าเล่น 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 อ่า มีคู่มือภาพ นักบินแล้วก็ยานรบอุปกรณ์ นะครับ อันนี้คือหน้าอัญเชิญคือกาชานั่นเอง สามารถฟรีได้หนึ่งครั้งด้วย <laughs> ลองดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีหนึ่งครั้งนะครับ กับการเปิดตรงเนี้ย แบบ <laughs> ได้ชิ้นส่วนอะไรมาเนี่ย สามชิ้นน้อยจัง แล้วก็นี่นักบินนะครับ ตู้สุ่มนักบิน ไฟสงครามเชื่อมศรัทธา ก็จะเป็นตู้พิกอัพนะครับ ดาวเจมินี่โฮลี่ไลท์ แล้วก็ดาวเจมินี่ฮาเดสนะครับ rate กาชาอยู่เท่าไหร่เนี่ย เอส เอส อาร์ ขอดู rate หน่อย โอ้มีลองขับได้ด้วยเหรอ นี่สามารถกดทดลองขับได้ด้วยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วค่อยมาดูทีหลัง รวมพล สี่สิบ ครั้งการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ โอ้อันนี้คือตู้ เครื่องแต่งกายโชโคโบ อันนี้ได้เฉพาะมือใหม่เนาะ ยานรบ เอส เอส อาร์ ได้โอกาสได้รับการอัพ น่าจะเป็นการันตีเนาะตรงนี้ แปลมาดูยังงงๆอยู่นิดนึงนะ แล้วก็มีด่านค่ายฝึกฝนลานอารีนาฐานต่อสู้นะครับ สายหลักก็น่าจะเป็น main quest เดินหน้าไปที่ยุทธการ โอเค เราเดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวนะจัดทีมก่อน อยากรู้ว่าเอาเอารถเมื่อกี้มาใช้ได้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ย Pandora Raptor อะ ว่าแต่เรามีเรามีคนขับเพิ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ไม่บันทึกไม่บันทึก นี่สามารถใส่ Pandora Raptor ได้นะครับแต่ว่าเราไม่มีนักบินไง โอเค ต้องหานักบินมาก่อน งั้นเอา Pandora Raptor มาให้คนนี้ขับได้ไหม อ่า แล้วก็ ชีพไฮยีน่าเหรอ อ๋อ นี่มันเป็น Heavy Machine มันจะต่างกันด้วยนี่นา สิ่งมีชีวิตนี่ไม่แพ้ทางไม่ชนะทางใครนะครับ งั้นเอาไอ้ตัวนี้ให้นี่ขับ แล้วก็ มอนี่ขับ Heavy อย่างดากุนไทดีแหละ เออ เหมือนจะดูดี <laughs> ภารกิจมือใหม่ โบนัสประจำวันรับมาก่อนแล้วหนึ่งอัน ร้านค้านะครับ มีก็พวกแพ็คต่างๆเนาะ มีเสบียงแลกคริสตัลร้านค้าลึกลับ ร้านค้าสนุก ก็เป็น emotion เนาะ แล้วก็พวก skin นักบินกับ skin ยานรบนะครับ มีของขวัญฟรีด้วยล่ะ ซื้อ black card นี่ อ่าหกสิบใบสามสิบห้าบาทเนาะ โอเค ไปลุยกันเลย สายหลัก ภารกิจ เดี๋ยวนะอันนี้เรายังไม่ได้รับของไม่หมดเลยนี่ นี่ไง นี่มีชิ้นส่วนดักคุณไทยอีกเมื่อกี้นี้ อัพได้ไหมเอ่ย อืม น่าจะยังไม่ได้ มันดูนิ่งๆ งั้นลุยกัน ไป ข้ามเนื้อเรื่องแล้วก็ลุยกันเลย โอ้อันนี้ไม่มีบอกแล้วด้วยนะว่า ว่าอ่าศัตรูตรงไหนนะครับ ต้องกดดูเองนะ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ยิงโค้งอย่างนี้ได้ไหม เช็ดเมง <laughs> โอ้โห เขาก็ยิงโดนจุดอ่อนเราเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้ลองกระสุนวิถีโค้งลง หัวบ้าง รู้สึกว่ายิงยิงสูงแล้วให้มันโค้งลงจะน่าจะ work กว่านะครับ โอเคชนะแล้วง่ายๆนะด่านต้นๆนะครับก็เน้นฟาร์มเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยลง พี วี พี สู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ สะสมหุ่นเนาะ สะสมอุปกรณ์แล้วก็ชิ้นส่วนรถนะครับ โอ้ มีถังน้ำมันอยู่ใกล้ศัตรูด้วย จุดอ่อนของตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่หัวเหมือนเดิมอ่า แต่เดี๋ยวจะยิงให้โดนถังน้ำมัน โบ๊ะ แล้วตกไปเลยเหรอ <laughs> แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ชนะเหมือนกันใช่ไหม ผ่านมาแล้วอีกง่ายๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ดับหีบที่สอง ไปลุยอีกหนึ่งด่านเพื่อเอาหีบสุดท้ายกัน อืมเราจัดการเจ้าตัวล่างนี้ก่อนน่าจะดี นี่ โอ้กระสุน กระสุนใกล้มาก อ่า โป๊ะ โดนอีกฝั่งยิงฟรีไปทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเราต้องยิงโค้งให้มันลงหัวอีกนะ ยากเหมือนกันนะนี่ นี่นะ ไม่ตายแฮะ เหมือนรถถังเราจะติดไฟด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรดอกนี้น่าจะจบแล้วล่ะ อยากยิงให้มันโดนไอ้ตัวเมฆนี้จัง แต่ว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็ได้ อึ๊บ อืม เรียบร้อย ผ่านด่านแล้ว รับของรางวัลมาโมรถถังเราต่อนะครับ ปึ๊บ นี่ชิ้นส่วนของจี๊ปไฮยีน่าเพียบเลยด่านนี้ โอเคครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆของเกม Bomb Tank นะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store เลยนะครับ ก็ตอนนี้มีให้โหลดใน Google Play Store ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะ เกมแนวแฟนตาซีนะครับ แล้วก็เกมแบบ Open World เอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้เนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวจะนำเกมแนวนี้มาแนะนำ แล้วก็มีไลฟ์เล่นเกมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ